คาใจเพราะว่ารู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ค่อยสุด <laughs> ก็เลย
<laughs> รังสิตมีแต่เรื่องดังๆ เรื่องดีๆ เด่นๆนักเรียนจากรังสิตค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่บ้างสปาเวียดนามในฝันได้มาเรียนแล้วมันเหมือนในฝันเหมือนที่เราเห็นในคลิปไหมคะ
เออ เหมือนค่ะอาจารย์มันสบายมากแล้วก็สนุกค่ะอาจารย์ก็ใจดีแล้วก็ได้ความรู้กลับไปแบบเต็มเปี่ยมสุดๆอาจารย์คือแนะนำทุกอย่าง
อืม อืม
บอกรายละเอียดทุกอย่างค่ะรับรองว่าแบบทั้งคนมาเรียนทั้งคนได้รับบริการต้องฟินค่ะอาจารย์
ต้องฟินเนาะแล้วก็เราไม่มีประสบการณ์มาก่อนเลย
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะเกี่ยวกับนวดหน้านวดเออศีรษะอะไรอย่างนี้ไม่มีค่ะ
แต่ ไม่มีแต่ไปรับบริการมาบ้างแล้ว
ไปมาบ้างแล้วค่ะ
แล้วก็ คาใจ
ใช่ก็เลยมาเรียนค่ะปรากฏว่าสุดค่ะสุดจริงสบายมากมากค่ะ
ลูกค้าที่เจอเราโชคดีมากนะเออ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็จะ
ฟินมากฟินมากๆค่ะฟินมาก
อืม เนี่ยค่ะคือสปาเวียดนามเรียนไปสองวันหนึ่งคืน
ๆใช่ค่ะ
อ่า ได้ใบประกาศไปสองใบ ได้เรียนนวดหน้าด้วย
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเรียนนวดหน้า
สบายแล้วหน้า firm ขึ้น
อื
นะคะ
มนะอาจารย์ก้ม ทุกอย่างมันเป็นองศาของมือบิดตัว บิดมือ ลงน้ำหนัก บิดตัว บิดมือ ถ้าเอาให้พริ้ว อันนี้คือแบบเทคนิคการนวดรีดยกกระชับนะ
อาจารย์คือทุกท่านสอนดีมากๆค่ะแล้วก็เออบรรยากาศของโรงเรียนก็สวยมากด้วย แบบสวยจริงๆค่ะ
<laughs> ตอนแรกบอกรู้แหละว่าโรงเรียนใหญ่ แต่ไม่คิดว่าจะ
ใช่ ใหญ่ขนาดนี้ค่ะ <laughs> คือใหญ่มากแล้วก็แล้วก็แบบบรรยากาศดีค่ะ
อืม
ห้องเรียนสวยค่ะ
ได้เรียน private เลย อาจารย์ประกบตัวต่อตัวตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะประกบตัวต่อตัวมือต่อมือเลยใช่ค่ะก็ได้ความรู้เต็มๆค่ะ
อืม อาจารย์ชมทุกคนเลยนะคะว่าเก่งมากอืมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะรังสิตบางพูนค่ะ
รังสิตบางพูนเจอกันนะจ๊ะ